นานา 365 Day สวัสดีเพื่อนๆค่ะ คลิปนี้นะคะจะพาเพื่อนๆไปชมบอนสีที่มีรูปร่างลักษณะคล้ายกันมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลวดลายที่ใบสีสันของเขา ลักษณะจะเหมือนหรือว่าต่างกันอย่างไร ไปชมพร้อมๆกันค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆว่าถ้ามองเผินๆเนี่ยเขาเหมือนกันมากๆเลยนะคะ แต่ว่าถ้ามองคนละทีเนี่ยก็อาจจะคิดว่าเป็นพันธุ์เดียวกันก็ได้นะคะ ต้นนี้เลยค่ะ ให้เพื่อนๆลองทายว่าต้นนี้เขามีชื่อว่าอะไร อ้าว ต้องมีเพื่อนที่ทายถูกนะคะ แล้วก็ต้องมีเพื่อนที่ทายไม่ถูกแน่เลยว่าต้นนี้เขาชื่อว่าอะไรนะคะ เฉลยนะคะ อันนี้ก็คือธิดาแม่กลองค่ะ ลักษณะของต้นของเขาแล้วก็สีที่ใบนะคะ ด้วยลวดลายเหมือนกับ2ต้นเมื่อสักครู่เลย แต่เหมือนยังไงเดี๋ยวไปชมนะคะ อันนี้จะเป็นธิดาแม่กลองนะคะ ต้นนี้กำลังแทงหลอดใหม่เลยค่ะนะคืออันนี้กำลังจะตั้งแม่ได้เลยนะคะ สวยงามมาก เขาจะมีสีเขียวอ่อนๆนะคะ แล้วก็ที่ใบของเขาค่ะ เห็นไหม จะมี จุดแดงๆนะคะ กระจายอยู่ทั่วใบเลยค่ะ เนี่ยนะคะ ที่ใบของเขาค่ะ แต่ว่าสีที่กระดูกจะไม่มีนะคะ ให้เทียบกับต้นนี้ ซ้ายมือ เพื่อนๆว่าต้นนี้เขามีชื่อว่าอะไรเอ่ย ดูนะคะ เทียบไปกันคล้ายกันมากเลยนะคะ ยิ่งกับถ้ามองด้วยตาเปล่านะคะ สีนี่คือแทบจะไม่ต่างกันเลยค่ะ เห็นไหมคะ ลายที่ใบยิ่งคล้ายกันมากเลยค่ะ ซ้ายมือนะคะ เขามีชื่อว่าแสงพระธาตุค่ะ เห็นไหมคะ แสงพระธาตุ ใบของเขานะคะ ลักษณะจะเหมือนกับธิดาแม่กลองเลยค่ะ คล้ายๆกันเลยนะคะ แต่ว่าสีที่ต่างกัน นั่นก็คือถ้าลักษณะของแสงพระธาตุนะคะให้ดูที่ใบ เขาจะแบบอมชมพูค่ะ แต่ลักษณะของลายจุดนะคะ ที่ใบคล้ายกัน แล้วก็ไม่มีเส้นกระดูกนะคะ อันนี้ก็คือเรียกว่าแสงพระธาตุค่ะ อันนี้เรามาให้ชมนะ กระถาง 8 นิ้วเท่ากันหมดทั้ง 3 ต้นนะคะ แต่ว่าให้ดูถึงความแตกต่างของลักษณะใบ ลักษณะก้าน แล้วก็สีของเขานะคะ ว่าถ้ามองเผินๆเนี่ยคือคล้ายกันจริงๆค่ะ แต่เรื่องความสวยเนี่ยไม่ต่างกันเลยนะคะ นี่คือแสงพระธาตุนะคะ ใบอมชมพูสวยมากๆเลยค่ะ ยิ่งถ้าโตนะ คือชอบต้นนี้มากๆเลยนะคะ สีจุดๆนะคะ ที่ใบจะเป็นสีแดง แล้วตรงกลางใบค่ะ จะออกแบบเป็นชมพูชมพูชมพูอ่อนๆนะคะ สวยมาก นี่ก็มีชื่อว่าแสงพระธาตุค่ะ เดี๋ยวไปดูต้นต่อไปนะคะ ต้นนี้ อ้าว ต้นนี้เพื่อนๆน่าจะรู้จักกันดีนะคะ ให้ทายว่าต้นอะไรเอ่ย ต้นนี้นะคะก็คือ สตอเบอรี่สตาร์ ค่ะ สตอเบอรี่สตาร์ นะคะ ก็คือความเหมือนของเขาก็คือจุดๆ สีแดงๆที่แต้มที่ใบ แต่สังเกตไหม สตอเบอรี่สตาร์ เดี๋ยวมาดูชัดๆนะคะ สตอเบอรี่สตาร์ต้นนี้นะคะ ลักษณะใบของเขาค่ะ ใบจะยาวนะคะ แล้วใบจะบางค่อนข้างบางมากค่ะ นะ ถ้าเราสัมผัสเนี่ย ใบค่อนข้างจะบางค่ะ บางกว่า2ชนิดเมื่อสักครู่นะคะ แล้วลักษณะใบก็จะเรียวยาวด้วย อีกอย่างหนึ่งก็คือสังเกตง่ายๆนะคะ เส้นกระดูกที่ใบจะเป็นสีเขียว นี่นะคะ แล้วลักษณะของก้านเหมือนกันจะออกแบบน้ำตาล เขียวเข้มนะคะ อมน้ำตาลนะ แต่ถ้าเป็นธิดาแม่กลอง เห็นไหมคะว่า ก้านของเขาจะเป็นสีเขียวอ่อนค่ะ แล้วถ้าเป็นแสงพระธาตุนะคะ ก้านจะอมชมพูนะคะ เขียวเขียวเขียวอ่อนอมชมพู เพราะฉะนั้นความแตกต่างนะคะ ดูได้ง่ายค่ะ นี่คือ สตอเบอรี่สตาร์ นี่นะคะ ลักษณะใบของ สตอเบอรี่สตาร์ เส้นกระดูกสีเขียวชัดเจนเลยค่ะ ใบบางๆนะคะ นี่ คือจริงๆแล้วทั้ง3ชนิดนี้สวยไม่แพ้กันเลยนะคะ ชอบหมดเลยอะตอนนี้น้องกำลังแทงหลอดใหม่นะคะ ทั้ง3ต้นเลย ก็อีกไม่กี่เดือนก็ตั้งแม่ได้สบายเลยนะคะ ก็เป็นบอนสีทั้ง3ชนิดที่หน้าตาคล้ายกันมากเลยนะคะ ยิ่งกับถ้าดูกันคนละทีนะ คิดว่าแบบเป็นพันธุ์เดียวกันเลยนะคะ ถ้า เพื่อนๆสนใจนะคะ พันธุ์ไหนสามารถแอดไลน์มาสอบถามได้นะคะ 0614936745 ค่ะ เรามีเบบีจำหน่ายให้ด้วยนะคะ หรือว่าเข้าไปติดตามได้ที่เฟซสวนคุณตานะคะ ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วเราจะมาทำคลิปนะคะ เปรียบเทียบบอนสีต่างๆ ให้ทุกท่านได้ชมกันต่อค่ะ สวัสดีค่ะ